สรุปฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แมตช์เดย์ที่ สิบห้า จ่าฝูงยังคงเป็นอาร์เซนอลหลังบุกไปชนะเชลซีมา หนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยรูปเกมที่เหนือกว่า ขณะที่ลิเวอร์พูลนั้นได้โมฮัมเหม็ดซาลาห์เหมา สอง ประตูเฉือนสเปอร์ไป สอง ประตูต่อหนึ่งและชนะเป็นเกมเยือนนัดแรกของลิเวอร์พูลเลย เรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ สิบ คน สามารถเอาชนะได้จากจุดโทษในช่วงทดเวลาจากเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ขณะที่แอสตันวิลล่านั้นประเดิมนายใหม่อย่างอูไนเอเมรี่เปิดบ้านถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อหนึ่งมาที่คู่วันเสาร์แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นในเกมนี้ถ้าสามารถคว้า สาม แต้มได้จะแซงอาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงชั่วคราว โดยก่อนเกมประกาศรายชื่อ สิบเอ็ด คนนั้นปรากฏว่าเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งเป็นสำรองเช่นเดียวกับฟิลโฟเดนส่วนทีมเยือนนั้นเกมนี้ขาดเพียงดาวยิงตัวเก่งอย่างอเลสซานดรา มิโตวิชที่มีอาการบาดเจ็บตอนซ้อมผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมมาก็เป็นไปตามคาดแมนซิตี้นั้นบุกใส่ฟูแลมแบบโงหัวไม่ขึ้นมาในนาทีที่ สิบหก จังหวะกุนโดกันพาบอลเข้ากลางสนามก่อนแทงทะลุช่องให้จูเลียนอัลวาเรสตะบันด้วยเท้าขวาในกรอบเขตโทษบอลเช็ดคานเข้าประตูไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกนำไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์มาในนาทีที่ ยี่สิบห้าแฟนบอลเจ้าถิ่นถึงกับช็อกจังหวะที่ฟูแลมเปิดเกมบุกบอลกระดอนมาเข้าทางแฮร์รี่วิลสันได้หลุดเดี่ยวเจ้ากันเซโลวิ่งตามมากระแทกจากด้านหลังในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินชี้เป่าเป็นจุดโทษพร้อมแจกใบแดงให้ชาวกันเซโลและผู้สังหารจุดโทษเป็นอันเดรสเปเรล่าสังหารไปไม่เหลือฟูแลมตามตีเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งและจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ดังกล่าวครึ่งหลังมาแมนเชสเตอร์ซิตี้สิบคนยังครองบอลเหนือกว่าแต่ก็ยังทำอะไรฟูแลมไม่ได้จนกระทั่งผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเปลี่ยนเอาสองแนวรุกอย่างเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์และฟิลโฟเดนลงมาแทนแจ็คกิลลิตและจูเลียนอัลวาเรสในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ เดบรอยเปิดตักย้อยๆให้เออร์ลิงฮาแลนด์โหม่งเข้าไปแต่เจ้ากรรมโดน วี อาร์ ลิบประตูคืนเนื่องจากฮาแลนด์นั้นอยู่ในตำแหน่งที่ล้ำหน้าช่วงทดเวลาบาดเจ็บเกมเข้าท่าจะจบกันที่เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นมาได้จุดโทษจากจังหวะที่เควินเดบรอยไปโดนแอนโทนีโรบินสันสกัดจากด้านหลังผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษก่อนที่เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์จะรับหน้าที่สังหารเข้าไปจบเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นทำได้สามารถเปิดบ้านเอาชนะฟูแลมแบบหืดจับ สิบ คน สอง ประตูต่อหนึ่งนำขึ้นจากฝูงชั่วคราววันเสาร์ข้ามมาที่เกมวันอาทิตย์ศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เชลซีประทะอาร์เซนอลก่อนเกมนั้นเชลซีมีนักเตะบาดเจ็บหลายคนโดยเกป้าผู้รักษาประตูมือหนึ่งนั้นบาดเจ็บจากเกมนัดที่แล้วเช่นเดียวกับเบนชิเวลที่บาดเจ็บมาจากเกมกลางสัปดาห์ส่วนอาร์เซนอลนั้นได้บูกาโยซาก้าฟิตทันช่วยทีมเช่นเดียวกับแบ็กซ้ายโอเล็กซานดาซินเชนโกกลับมาเป็นตัวจริงรูปเกมทีมเยือนนั้นอาร์เซนอลครองบอลและหาโอกาสเข้าทำได้มากกว่าส่วนทางเชลซีนั้นไม่สามารถทำอะไรอาร์เซนอลได้เลยครึ่งแรกแม้อาร์เซนอลจะบุกมามีจังหวะได้มากกว่าและกว่าจะได้ลุ้นต้องรอในนาทีที่ ยี่สิบเก้า เมื่อกราเบรียลมาติเนลลี่เปิดบอลให้กราเบรียลเกซุสลอยตัวขึ้นโขกโล่งๆบอลหลุดกรอบเสาไกลเหลือเชื่อก่อนจะจบไปในครึ่งแรกศูนย์ประตูต่อศูนย์ในครึ่งหลังยังเป็นอาร์เซนอลที่ครองบอลและมีความได้เปรียบที่เหนือกว่ามาในนาทีที่ หกสิบสอง กราเบรียลเกซุสหลุดเข้าไปยิงในมุมแคบยังติดเซฟเมนดีทุบออกหลังไป จนกระทั่งในเตะมุมนั้นเองเป็นจังหวะที่บูกาโยซาก้าเปิดบอลเข้ากลางบอลเลยผู้เล่นเชลซี สองถึงสาม คนที่กองอยู่บริเวณนั้นหลุดมาที่เสาสองเป็นกาเบรียลมากันเยส tap in เข้าไปแบบโล่งๆทำให้อาร์เซนอลนั้นบุกมานำเชลซีหนึ่งประตูต่อศูนย์พอเชลซีนั้นโดนนำแกรมพอตเตอร์ส่งอาร์มันโดโบรยาและมาเตโอโควาซิชและคริสเตียนพูลิซิชลงมาเล่นแต่ยังทำอะไรอาร์เซนอลไม่ได้จบเกมอาร์เซนอลบุกมาชนะถึงถิ่นหนึ่งประตูต่อศูนย์ทวงจ่าฝูงจากแมนซิตี้คืนได้สำเร็จคู่สามทุ่มของวันอาทิตย์เช่นเดียวกันแอสตันวิลล่าเปิดวิลล่าปาร์คต้อนรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนี้แอสตันวิลล่าประเดิมกุนซือใหม่อย่างอูไนเอเมรี่คุมทีมเป็นนัดแรกส่วนแมนยูเกมนี้ขาดบรูโน่เฟอร์นันเดสที่ติดโทษแบนโดยเอริกเทนฮากจับดอนนี่ฟันเดเบกลงเป็นตัวจริงในตำแหน่งบรูโน่และมีคาเซมิโร่และคริสเตียนอิลิเซนยืนคู่กันแดนหน้าวันนี้ใช้อเลฮันโดกรานาโชออกสตาร์ทเป็นตัวจริงคู่กับคริสเตียโนโรนัลโดเริ่มเกมมาแค่เจ็ดนาทีเจ้าบ้านขึ้นนำเร็วจากจังหวะเจคอบแรมซี่ไหลทะลุช่องให้เลออนไบลี่หลุดเข้าไปซัดด้วยซ้ายบอลเลียดเสาเข้าประตูไปสุดงามถัดมาจากนี้ไม่กี่นาทีวิลล่าหนีห่างเป็น สองศูนย์ จากลูกฟรีคิกของลูก้าดีนปั่นด้วยซ้ายเข้าไปเดเคอานั้นหมดปัญญาที่จะป้องกันเลยรูปเกมนั้นยังเป็นแอสตันวิลล่าที่ครองบอลได้เหนือกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกว่าที่ผีแดงจะไม่ได้โอกาสเข้าทำเป็นครั้งแรกต้องรอในนาทีที่สามสิบสี่อเลฮันโดกรานาโชสร้างโอกาสยิงมุมแคบแต่ยังไปติดเซฟมาติเนสผู้รักษาประตูของวิลล่าเช่นเดียวกับลูกโหม่งโล่งๆของโรนัลโดก็ยังไปติดเซฟมาติเนสอีกเช่นเดิมอย่างไรก็ตามแมนยูมาตีไข่แตกได้สำเร็จในนาทีที่ สี่สิบห้า จากจังหวะที่ลุคชอวอลเล่นอกกรอบเขตโทษฉลับหลังเจคอบแรมซี่บอลเปลี่ยนทางไปเข้าประตูจบครึ่งแรกวิลล่านำสองประตูต่อหนึ่งในครึ่งหลังเริ่มเกมมาได้เพียงสิบวินาทีวิลล่าเกือบหนีห่างเป็น สามหนึ่ง จากจังหวะเลออนไบลี่แหวกผู้เล่นแมนยู สองถึงสาม คนเข้าไปซัดด้วยซ้ายนอกกรอบเขตโทษแต่บอลตรงตัว เด เค อาร์ จากนั้นในนาทีที่ สี่สิบเก้า วิลล่าได้ประตูหนีห่างจนได้หลังจากที่โอลิวัตกินขึ้นเกมทางกาบซ้ายก่อนที่จะเข้ากลางเป็นเจคอบแรมซี่วิ่งเข้ามาแปเน้นๆบอลพุ่งเสียบเพดานตะข่ายหมดปัญญาอีกเช่นเคยที่ เด เค อาร์ จะป้องกันลูกนี้ไว้ได้ในช่วงเวลาที่เหลือทำอะไรกันไม่ได้จบเกมแอสตันวิลล่าชนะไปสามประตูต่อหนึ่งขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่ สิบสาม ส่วนแมนยูยังคงรั้งอันดับห้าเหมือนเดิมมาที่คู่ปิดท้ายประจำสัปดาห์เป็นบิ๊กแมตช์ระหว่างสเปอร์เปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลเกมนี้สเปอร์ไม่มีชื่อซนเฮงมินที่มีการบาดเจ็บบริเวณเบ้าตาจงต้องดันเอาอีวานเปเรซิตนั้นมาเล่นกองหน้าตัวต่ำส่วนลิเวอร์พูลนั้นใช้สามแนวรุกโรเบโต เฟมิโน ดาวินนูนเยสและโมฮัมเหม็ดซาร่าเริ่มเกมมานั้นลิเวอร์พูลนั้นใช้ความได้เปรียบจากเกมรุกบุกมากดดันมาถึงในนาทีที่ สี่สิบเอ็ดลิเวอร์พูลออกนำจนได้จากจังหวะที่ดาวินนูนเยสรับบอลในกรอบเขตโทษจากโรเบอร์สันก่อนไหลต่อให้โมฮัมเหม็ดซาร่าจับบอลจังหวะแรกและตวัดยิงเร็วเสียบเสาเข้าประตูไป ลิเวอร์พูลออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์พอโดนนำสเปอร์ก็บุกเข้าใส่เพื่อหวังตีเสมอจากอีวานเปริซิกได้โหม่งโล่งๆแต่ไปติดหัวของอาริซองเปลี่ยนทางไปชนเสาลิเวอร์พูลรอดตัวหวุดหวิดมาในนาทีที่ สี่สิบลิเวอร์พูลหนีห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์จากจังหวะที่โหม่งคืนผู้รักษาประตูของอีริกไดเออร์บอลนั้นไปเข้าทางของโมเมดซาลาหลุดเข้ามาชิปนิ่มๆข้ามตัวโยริสไปทำให้จบครึ่งแรกลิเวอร์พูลบุกมานำท็อตแนมฮอสเปอร์สองประตูต่อศูนย์หลังจากสเปอร์โหมอย่างหนักและมีโอกาสตีไข่แตกหลายครั้งจากลูกโหม่งของอีริกไดเออร์ที่ไปติดเซฟอาริซองลูกชาร์จจ่อๆของเปริซิตและลูกยิงของแฮร์รี่เคนส่วนลิเวอร์พูลนั้นเกือบได้ประตูที่สามจากจังหวะที่ซัดโล่งๆในกรอบเขตโทษของซาร่าแต่ก็ยังไม่ผ่านยอริสเข้าไปจนสุดท้ายในนาทีที่เจ็ดสิบสเปอร์ก็ทำได้สำเร็จได้ประตูตีไข่แตกจากจังหวะที่คูรูเซฟกี้ไหลบอลให้แฮร์รี่เคนซัดด้วยขวาเสียบเสาไกลไปให้สเปอร์ไล่มาหนึ่งประตูต่อสองแต่สุดท้ายแล้วแม้ว่าไก่เดือยทองจะบดอย่างไรก็ยังเจาะลิเวอร์พูลไม่ได้ทำให้จบเกมลิเวอร์พูลบุกมาเอาชนะสเปอร์ได้ถึงถิ่นสองประตูต่อหนึ่งชนะเกมเยือนนัดแรกในฤดูกาลนี้รั้งอันดับแปดของตารางส่วนสเปอร์นั้นร่วงลงมาที่สี่โดนนิวคาสเซิลที่เอาชนะได้แซงสรุปผลพรีเมียร์ลีกคู่อื่นลีดเปิดบ้านชนะบอร์นมัธได้สี่ประตูต่อสามแบบสุดมันนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดรังเสมอเบรนท์ฟอร์ดไปสองประตูต่อสองไบรตันนั้นทำได้บุกมาเอาชนะวูฟแฮมตันได้สามประตูต่อสองเอเวอร์ตันเปิดบ้านแพ้กับเลสเตอร์ศูนย์ประตูต่อสองเซาท์แฮมป์ตันนั้นยังไม่ฟื้นโดนนิวคาสเซิลฟอร์มแรงบุกมาเอาชนะได้สี่ประตูต่อหนึ่งเวสต์แฮมนั้นพ่ายคาบ้านให้กับคริสตัลพาเลซไปสองประตูต่อหนึ่งสรุปอันดับหัวตารางที่หนึ่งยังคงเป็นอาร์เซนอลแข่งสิบสามนัดมีสามสิบสี่คะแนนตามมาด้วยซิตี้แข่งเท่ากันมีสามสิบสองแต้มตามอยู่สองคะแนนส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั้นมาแรงจริงๆอยู่ที่อันดับที่สามแข่งไปสิบสี่นัดซึ่งมากกว่าหนึ่งนัดมียี่สิบเจ็ดแต้มอันดับที่สี่เป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ที่แข่งสิบสี่นัดเช่นเดียวกันมียี่สิบหกแต้มตามหลังนิวคาสเซิลหนึ่งแต้มส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังอยู่ที่อันดับที่ห้าแข่งสิบสามนัดมียี่สิบสามคะแนนส่วนเชลซีนั้นต้องตกไปอยู่อันดับที่เจ็ดเนื่องจากลูกได้เสียน้อยกว่าไบรตันซึ่งแข่งไปแล้วสิบสามนัดเท่ากันมีแต้มยี่สิบเอ็ดแต้มเท่ากันแต่ลูกประตูได้เสียของไบรตันนั้นดีกว่าทำให้ขึ้นไปรั้งอันดับที่หกส่วนเชลซีนั้นตกลงมาที่เจ็ดทางฝั่งลิเวอร์พูลนั้นรั้งอยู่อันดับที่แปดแข่งไปสิบสามนัดมีสิบเก้าแต้มและปลดล็อกเกมเยือนได้สำเร็จในนัดล่าสุดส่วนท้ายตารางนั้นยังคงเป็น นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ที่ยังรั้งอยู่บ๊วยของตารางแข่งสิบสี่นัดมีสิบแต้มเท่ากับวูฟแฮมตันอันดับที่สิบเก้าแข่งสิบสี่นัดมีสิบแต้มลูกได้เสียนั้นยังนำอยู่ส่วนเซาท์แฮมป์ตันนั้นยังอยู่ที่สิบแปดแข่งสิบสี่นัดมีสิบสองคะแนนเลสเตอร์ซิตี้คว้าชัยจากเอเวอร์ตันมานัดที่แล้วทำให้พวกเขานั้นกระโดดมาที่สิบสี่แข่งสิบสี่นัดมีสิบสี่แต้มห่างจากโซนตกชั้นเพียงสองแต้มเท่านั้นนี่ก็คือสรุปผลพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่สิบห้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับถ้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราแฮททริกติดขอบด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรฝากรับชมด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ